สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก็ ถือเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับ ที่ได้มาในงานของ PostToday วันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ได้รับมอบหมายแล้วกันนะครับ ว่าให้มาพูดคุยเรื่อง Smart Grid แล้วก็ความยั่งยืนของพลังงานนะครับ ก็ ที่จะพูดวันนี้นะก็คือ จะอยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจคำว่า Smart Grid เหมือนกันก่อนนะครับว่าเดี๋ยวผมจะกล่าวว่าทำไมนะฮะ แล้วก็ เราจะมาพูดถึงกรณีกรณีศึกษาแล้วกันนะครับว่าเอ๊ะมันมีประเทศไหนบ้างนะครับที่ที่เขาได้ลองทำดูแล้ว แล้วก็ทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ก็จะมีสองเคสที่ที่พูดคุยกัน ซึ่งก็จะสอดคล้องกับหลาย ๆ สไลด์นะครับที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับในครั้งนี้ก็จะมีที่ที่เจจูนะครับ นอกจากเขาจะไปใช้ถ่ายซีรีส์เกาหลีแล้วเนี่ยเขาก็จะมี smart grid ด้วยนะฮะ แล้วก็มีที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ เราจะมาพูดถึง vision ของของประเทศไทยแล้วกันนะครับ ผมจะใช้เวลาให้กระชับนะครับทำไมเราต้องมาคุยกันก่อนว่า smart grid คืออะไรก่อนนะครับ ถ้าเราถอยหลังไปสักสิบ สิบห้าปีเนี่ยคำนี้ก็เริ่มปรากฏขึ้นมานะครับ เรื่องของคำว่า smart grid แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมันจะเป็นบริบทของ grid ย่อยๆนะครับ ซึ่ง เดิมเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ รักษาความมั่นคง เพราะว่าถ้าเราไปดูงานเรื่อง Smart Grid สมัยก่อนเนี่ยนะครับ เราก็จะไปดูว่าตรงไหนมีที่ให้ดูงานบ้าง ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น remote area ก็คือว่าไกลออกไปจากจากตัวเมือง นะครับ ที่นั่นก็จะมีโรงไฟฟ้าที่เป็น waste to energy นะครับ เป็นขยะแล้วก็มาทำมีโซล่าบ้าง มีอะไรต่างๆบ้าง pain point ของเขาคืออะไร เขาคือ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยพอมันเป็น remote area เนี่ยพอเวลามันมีประสบเพศภัยอะไรขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นฝนตก หรือว่ามีพายุเนี่ยนะครับสายไฟเขาเนี่ยที่ส่งไปที่หมู่บ้านที่ village เนี่ยมันขาด พอมันขาดเสร็จปุ๊บไฟดับ แล้วกว่าจะไป service กันได้เนี่ยขาดไฟไปไปเป็นระยะเวลานานนะครับ มันก็เลยเกิดความคิดที่ว่า เอาโรงไฟฟ้าไปติด แล้วก็กระจายตัวเรียกว่า distributed generation นะครับตอนหลังก็เรียกว่า ดี อาร์ อี อ่าพอ ดี อาร์ อี ถามว่าเป็น distributed generation แล้วทำอะไรบ้าง ก็เอาโรงไฟฟ้าดั้งเดิมก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง renewable energy นะครับ ก็ค่อยๆเติมเข้ามา เช่นเอาโซล่าบ้างเอาอะไรบ้าง ต่อมากระแสเรื่อง การปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ จี เอช จี ต่างๆเนี่ยมันมันเริ่มเข้ามา เขาก็มองว่า เอ๊ะ grid ลักษณะนี้เนี่ยมันเหมาะนะ ที่จะเอามาเป็นการส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้น หลังจากนั้นมาคำว่า Smart Grid เนี่ยมันก็เลยถูกนิยามใหม่หรือว่าเขียนภาพขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเป็น grid ที่เอาพลังงานหมุนเวียนมาทำงานร่วมกับ พลังงานอื่นๆนะครับแล้วก็ตีความไปถึงเรื่องของเอ่อเรื่องพลังงานที่มันมีเสถียรภาพนะครับเพราะว่ามันจะใส่ เทคโนโลยีต่างๆเข้าไปเพื่อวัตถุประสงค์เดียวเลยครับก็คือเพื่อให้ไฟไม่ดับ นี่นี่คือวัตถุประสงค์ของ Smart Grid มันก็เป็นเรื่องนี้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่อง Smart Grid นะครับมันก็จะไป เป็นภาพว่ามันเป็น grid ที่ รวมพลังงานแทบจะทุกชนิด นะครับแล้วเอามาใส่ ความฉลาดเข้าไปเพื่อจะบูรณาการพลังงานทุกชนิดเนี่ยให้สามารถตอบสนองกับความต้องการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่นั้นๆได้ แล้วก็มีอุปกรณ์บางประเภทที่อยู่ทางฝั่ง customer ก็สามารถที่จะ ให้ความมั่นคงกับการจ่ายไฟให้ให้กับ grid หรือตัวเองได้ด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวเราก็จะเห็นภาพนี้ขึ้นไปนะครับดังนั้น Smart Grid ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นระบบอัจฉริยะที่มันครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ ซี ที นะครับมาวิเคราะห์ควบคุมนะครับมี two way communication อย่างเช่น Smart Meter อะไรต่างๆใส่เข้าไปนะครับมีระบบ Automatic Control ซึ่งทำงานเองตัดสินใจเองได้ ตลอด เขาเรียกว่ามันทำให้เกิดสมดุลพลังงานในพื้นที่นั้นๆไปนะครับในในหลายๆประเทศนะครับเขาก็จะมีเป็น village นะครับแล้วก็สามารถที่จะไป communication กับ grid ได้ด้วยนะครับเช่นในจังหวะที่ ในประเทศ ที่ก็เป็นระบบตลาดซื้อขายไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดราคาไฟฟ้าดีเผลอๆเขาผลิตของเขาเองขึ้นมานะครับโดยโดย city หรือตัวเมืองเนี่ยเป็นเป็นผู้รับซื้อแล้วก็ขายให้กับ grid เพื่อเอาเงินมาก่อนแล้วพอจังหวะที่ไฟใน grid ถูกๆเขาก็ shutdown ตัวเองแล้วซื้อไฟจาก grid ขึ้นมาแทนเราก็เห็นแบบนี้นะครับอ่าก็มันก็มันก็เลยเป็นเรื่องของ Smart Grid เพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดถึง Smart Grid เนี่ยมันส่งเสริมเรื่องของของความความยั่งยืนเพราะว่ามีการใช้ พลังงานหมุนเวียนมีการใช้ biomass ไบโอแก๊สอะไรมาต่างๆนะครับแล้วก็มีความฉลาดที่จะสร้าง ผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ผมได้พูดไปแล้วนะครับดังนั้นผลที่มันมีต่อประเทศแล้วกันนะครับประเทศก็คือหนึ่ง ถ้าเกิดทุกคนทุกบ้านมีความมั่นคงด้านพลังงานได้นะครับหมายความว่าเปิดไฟปุ๊บไฟติดนะครับ ทุกคนก็จะสบายใจนะครับประเทศก็จะมั่นคงไปด้วยนะครับเราก็จะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ มันทำให้มันเกิดการเพิ่มของพลังงานหมุนเวียนเข้ามาอยู่ในระบบหรืออยู่ในประเทศไทย ถ้าท่านยังจำ ท่านรัฐมนตรีเมื่อตอนเช้าที่ท่านพูดถึงได้ว่าก็มีโซล่าหลังคานะครับ solar community solar นั่นอันนั้นก็คล้ายๆกันซึ่งซึ่งก็คงเป็นภาพที่ประเทศไทยอีกในอนาคตเนี่ยอีกหน่อยเราจะมี smart grid แบบนี้มากขึ้นได้นะครับ นะครับต่อผู้ผลิตไฟฟ้าก็เพิ่มประสิทธิภาพอันนี้จะเห็นเห็นได้แน่ๆนะครับเพราะว่าโดยหลักของประสิทธิภาพแล้วเนี่ยก็คือนอกจากประสิทธิภาพในเชิงของ economic of scale ที่เราพูดถึงบ่อยๆแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมี พลังงานสูญเสียถ้าเราผลิตไกลๆ แล้วก็เอามาใช้ นะฮะในระยะทางที่ลูกค้าเราอยู่ไกลออกไปจากแหล่งผลิตเนี่ย มันก็จะมีความสูญเสียอยู่ในอยู่ในการส่งพลังงานไป แต่ถ้าเกิดเราสามารถผลิตอยู่ในวิลเลจเองได้พลังงานสูญเสียนี่ก็จะลดลงไปนะครับ มันก็จะถูก กล่าวถึงถึงคุณประโยชน์ของตัว Smart Grid นะครับ ต่อภาคอุตสาหกรรมไฟฟ้าเนี่ยก็คือแน่ๆเลยก็คือว่าหนึ่งความมั่นคงมาแล้วนะครับ มีการส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นนะครับ แล้วก็รองรับเรื่องต่างๆนะครับ เช่น การใช้รถ อี วี เป็นต้น ถ้ามันสามารถจะสื่อสารกันได้ทุกเป็น two way communication แล้วก็มีระบบการ support ทางด้าน decision making เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ smart charger จะตัดสินใจชาร์จ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะหยุดชาร์จ หรือชาร์จน้อยลงได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราเห็นในหลาย ๆ ประเทศที่มันเป็นระบบที่เป็น สามารถที่จะต่อกับค่าไฟแบบเรียลไทม์ได้ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องเรียนตรง ๆ ว่าประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ไม่มีระบบแบบนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูในหลาย ๆ ประเทศ อย่างเช่นที่ออสเตรเลียเนี่ยก็จะเจอว่ามันมีระบบนี้อยู่แล้วนะครับ มีมีถึงขนาดว่ามีแบตเตอรี่เหมือนกันนะแบตเตอรี่นี่เป็น ประเทศไทยมี community solar นะฮะประเทศออสเตรเลียมี community battery นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่ตั้งไว้อยู่ที่ชุมชน แล้วก็ชาร์จในตอนที่ค่าไฟเนี่ยราคาถูกมาก แล้วก็ไปขายในตอนที่ค่าไฟแพง สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเห็นความ smart ของของอุปกรณ์ต่างๆนะครับในประเทศต่างๆ ที่เขาได้ลงทุนไป แล้วเกิดธุรกิจใหม่ ๆ ขึ้นมานะครับ แม้กระทั่งถ้าผมเปรียบเทียบก็คือ อบตที่ที่ออสเตรเลียเนี่ยก็สามารถจะหารายได้ได้ โดยโดยลงทุนเรื่อง Community Battery เองนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าภาพเหล่านี้ก็คงเห็นในประเทศไทยในในระยะต่อมานะครับ เรื่องต่อสิ่งแวดล้อมนี่ก็คงเคลมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้หัวใจและสมองของตัวนี้เนี่ยมันก็คือเรื่อง ไอ ที นั่นแหละนะครับ เรื่องเรื่อง เอ ไอ ผมเตรียมสไลด์มาเยอะนะครับ แต่ผมก็จะโฟกัสเฉพาะเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับวันนี้คือ Data Center แล้วก็เรื่องของ Smart Grid และเรื่องความยั่งยืนสามเรื่องนี้เนี่ยมันดูเหมือน จะแปลกแยก แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นเรื่องเดียวกัน ถามว่าทำไมมันเรื่องเดียวกันนะครับ เพราะว่า หนึ่ง เวลาเราพูดถึง Smart Grid Smart Grid เนี่ยมันส่งเสริมการนำพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเข้ามานะครับ การส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนเข้ามาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยมันผันผวน ดังนั้นในหลาย ๆ เคสเนี่ยเขาก็จะมีการใส่เทคโนโลยีเข้าไปนะครับเพื่อจะรักษาเสถียรภาพ แต่ถามว่ามันจะทำงานได้ดีได้อย่างไรนะครับ มันทำงานได้ดีเนี่ยมันต้องอาศัยระบบ เอ ไอ ที่จะมาช่วยในการตัดสินใจในช่วยบริหารจัดการ ดังนั้นมันจึงส่งเสริมกัน ถ้าเราจำได้เนี่ยทางพวก cloud พวก Data Center ก็บอกอยากได้พลังงานหมุนเวียน นะครับ แต่พลังงานหมุนเวียนเนี่ยมันจะมาได้เนี่ยมันก็ต้องมีระบบการการจัดการ มันจึงส่งเสริมซึ่งกันและกัน และสุดท้ายเนี่ยมันก็จะสร้างความยั่งยืนในแง่ของการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ลดลงไป เพราะว่าเราเอาพลังงานหมุนเวียนเนี่ยครับเข้ามาใช้มากขึ้นมากขึ้น ผมขอข้ามไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวตัวเจจูเนี่ย carbon Free Island เนี่ยคือเป็นเกาะที่เขาใส่เทคโนโลยีทุกอย่างที่ที่ผมพูดได้เมื่อสักครู่นี้เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่ storage มีมี หลาย ๆ เรื่องนะครับ อย่างชาร์จรถ อี วี เนี่ยเขาก็มีระบบ วี ทู จี Vehicle to Grid ก็คือช่วงที่ไฟขาดไอ้ที่คุณชาร์จไฟอยู่เนี่ยมันส่งคืนกลับมาได้ด้วยนะครับแล้วมันก็ทำให้มันเกิดการเลี้ยงดูตัวเองอยู่ใน community ของตัวเองขึ้นมา วัตถุประสงค์ตัวนี้เขาทำเพื่อที่จะโชว์ว่าเขาจะเป็น carbon free ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ที่ที่เกาะนี้ แต่ผมยังพยายามจะค้นนะฮะว่าตกลงแล้วค่าไฟแกเท่าไหร่นะ เพราะว่าอย่าลืมนะมันมี สาม เสาความมั่นคง สิ่งแวดล้อมแล้วก็ราคาไอ้ตัวราคาเนี่ยยังเป็นเป็น question แต่เราก็เชื่อว่าในอนาคต question นี้มันมันน่าจะมีคำตอบที่น่าพอใจว่ามันเป็นราคาที่ยอมรับได้ นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการติดตั้ง wind solar battery นะครับ มีคำ bidirectional flow ก็คือโซล่า ไปที่บ้านบ้านชาร์จรถยนต์รถยนต์ ถ้าไฟน้อยไฟหาแดดหายชาร์จกลับได้นะครับ มันมันเป็นอะไรที่ เรียกว่า ต้องมีการบริหารจัดการที่ซับซ้อนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันต้องมีคนคนจัดการ อีกตัวหนึ่งที่ได้รับการพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือที่สิงคโปร์ นะครับ ที่สิงคโปร์เนี่ยเขาเขามีโปรแกรมเขาเรียกว่า Singapore Smart Nation Initiative สองพันสิบสี่ ตัวนี้เนี่ยก็คือเขาทำไปแล้ว แต่สิงคโปร์เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะโชว์เรื่อง green เพราะว่าจริง ๆ แล้วเขา green ไม่ออกต้องใช้คำนี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่เขาไม่เขาเขาไม่สามารถที่จะทำ green ได้ แต่ mainly ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องแก๊สนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งเขาที่ต้องทำก็คือสร้างความมั่นคงโดยการทำ digital government นะครับ digital economy แล้วก็ digital society ถ้าเราไปสิงคโปร์เราจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเวลาลงเครื่องบินเสร็จ แล้วมันผ่านเข้าไปปุ๊บปุ๊บไปจนถึงรถ แล้วเราก็ใช้แอปพลิเคชันในมือถือแล้วก็กดปุ๊บ แล้วเราก็ไปถึงโรงแรม ทั้งขาเข้าขาออกเนี่ย ผมเข้าใจว่า ประมาณสักห้าถึง ไม่น่าจะเกิน สิบ นาที เราน่าจะไปยืนอยู่ตรงตรงรถ Grab ที่พร้อมจะรับเราออกไป นี่นี่คือเมืองที่มัน smart นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ให้ให้เห็นว่าไอ้เบื้องหลังความ smart นี้แน่นอนครับมันต้องมีพลังการคำนวณเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ซึ่ง มันก็จะไปสอดคล้องกับว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาลงทุนเรื่องนี้แล้วเขาก็เป็น hub ทางด้าน Data Center นะครับเพราะว่าเขามีการจัดการเรื่องของพลังงานในเกาะเขาที่ค่อนข้างดีมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามสิงคโปร์ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของพลังงานสีเขียวนะครับ ผมเวลาใกล้หมดแล้วผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับก็คือว่าใน vision ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ จะก้าวสู่พลังงานสะอาดแล้วก็ยืดหยุ่นได้อย่างไรนะครับ ก็ Smart City หรือ Smart Grid เนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งคำตอบนะครับที่ที่ ที่ทำให้การส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนเนี่ยมันเกิดเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นนะครับ สร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากขึ้น เมื่อเราสามารถทำ Smart Grid ได้แล้วนะครับ มันก็จะมีพลังงานหมุนเวียน ที่เพียงพอที่จะไปทำให้เลี้ยงพวก Data Center แล้วก็เบื้องหลังของความ smart เหล่านี้เนี่ยมันก็มาจาก เอ ไอ ที่อยู่ใน smart Smart ด้วย Data Center เหล่านี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าทุกอย่างมันบูรณาการได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนให้กับประเทศไทยนะครับ ผมขอฉายภาพคร่าวๆตามนี้ก่อนนะครับว่า Smart Grid Data Center แล้วก็ความยั่งยืนเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วก็เป็นทางที่ประเทศไทยน่าจะต้องไปทางนี้นะครับ ขอบคุณครับ